นิธิต่างๆเนี่ย งบประมาณแผ่นดินไม่ต้องมีก็ได้แต่มูลนิธิต่างๆเนี่ยเขาระดมเงินกันเนี่ยได้กี่ร้อยล้านแล้วล่ะสองร้อยสามร้อยล้านแล้วเนี่ยเพื่อที่จะสร้างรั้ว หรืออีเรื่องรั้วเนี่ยมึงไม่สร้างหรือไงมึงไปเซ็นสัญญาสันติภาพกับมันอะแล้วรั้วจะไม่สร้างหรือไง ชี้แจงกับประชาชนให้ดีนะถ้ารั้วไม่สร้างเนี่ยมึงชิบหายแน่ เขาให้สร้างรั้วสร้างแบบเดียวกันกับประเทศเวียดนามสร้าง แล้วเวลามันจะได้แก้ปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยทำไมมึงจะไม่สร้างรั้ว เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์สามารถที่จะเอาเงินมาบำเรอทางฝ่ายการเมืองได้อย่างนี้เหรอ มึงจะตั้งหลักอีกนานไหมประเทศเกาหลีเขาไม่เห็นตั้งหลักเลยประเทศเกาหลีตั้งหลักสองวันประธานาธิบดีส่ง คนเข้ามาจัดการเอาขนขนประชาชนชาวเกาหลีกลับอย่างปลอดภัย เจ็ดสิบแปดสิบคนกูไม่เห็นว่า ไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ต มันจะต่อต้านตรงไหนเลย ขณะเดียวกันประเทศไทยเนี่ยมึงเนี่ยขนประชาชนไทยไปเนี่ยโดยแก๊งสแกมเมอร์เยอะแยะมากมายเป็นพันสองพันคนเนี่ย แล้วช่วยเขาออกมา ได้บ้างหรือยังทำไมไม่เอาประชาชนกลับออกมาจากตึกสแกมเมอร์เพื่ออะไร เพื่อว่าพวกคุณเนี่ย จะได้ได้เงินจากไอ้พวกแก๊งสแกมเมอร์มาลงการเมือง จากไอ้พวกแก๊งสแกมเมอร์มาลงการเมืองอีนี่มึงจะโผล่มาถาอะไรเนี่ยให้เจ๊มึงจะโผล่มาทำไมมึงคุยด้วยสิเออ ตอนนี้ยังคุยไม่ได้กำลังด่าอยู่เออเนาะ